เอาแล้วสิว่านแล้วครับอันนี้ ชวด เอาแท้ เออนี่ปรากฏครับโอ้โยนไปเลยลูกพี่ โอ้หุ่นแผนกย่างอยู่หุ่น ป้าเอาบัจน โอ้ป้าเอามาจากสาเฮานะครับ มื้อนี้เฮาสิกินปลาเด้อมื้อนี้โอ้สดๆปลาสดๆพี่น้อง โอ้ย
เดี๋ยวจะอาบขี้ต้มบ่ คือว่าเปลี่ยนชุดใหม่มาอย่างดี
งุ้มนี่ได้จักเทื่อไปนี่ตัก
บ้านไหน
เฮ้ยตัก ได้จักโตไว้เดี๋ยวนี้งุ้มอยู่เลย
10 กิโลเลย
โอ้ย ใส่ตัวโลโลมาเบิ่งดูตัวโลโล แล้วตัวโลโลเบิ่งดู โอ้ได้โลนึงหมดอ่ะ โอ้ปลายังเนี่ยปลายังเนี่ย
ปลาตอง
โอ้ตัวโลโลเลยตัวโลโล ใส่โอ้ปลายังเนี่ยปลายังเนี่ย ปลายังลูกพี่
ปลาตอง
โชว์ดูโชว์ก่อนโอ้ปลาตองตัวบักใหญ่เลยวะ
มันยืมบ่ได้ครับข้าปากอยู่
นี่ตัวโลของแท้ตักตัวโลของแท้ดิ เออ ยอด
อันนี้เนี่ยจะพี่โตมบ่นี้
นี่ไปใช้อยู่นี่ทายอยู่นี่
ฮือนี่นะ
มาแล้ว
มา ฮะ อย่างนั้นมันแหอีกแล้ว แหเยอะน้ำ มา บ่ชะโดกับโลมาล่ะ
ไอ้นี่วะ โอ้เป็นปลาฉลามวะ
เอ้าคุณสิ เข้าไปตลาดคำตะกร้าเอาเด้อ
ใส่ชะโดขึ้นมาให้เบิ่งดู
น่า
ปลามันไปใส่วะมันลอยมันลอย
ใจป่า มี มันก็ตืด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 อยู่
ไม่ได้กินง่ายๆเด้อคุณปลาคอ
โอ้ย ว่าไปยังก่อน
ปิ้งปิ้งปิ้ง
โอ้โห อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
ปิ้งวะ
ครับ
ปิ้งปลาก่อนปิ้งปลาก่อน โอ้ยหน่อยเลยเนาะ ในการใส่ปิ้งอยู่ใส่ ตัวใหญ่อะ มัน กินได้ปะเนี่ย
ได้แล้วครับ
เข้มบ่ เขาก็บ่กินของมันเนาะ เห็นไหม พี่เกียรติมานั่งนี่ แนวมา
หวยหามือ
เสียบเลยบ่เตา
เสียบเลยเสียบเลย
อยู่วะ
โอ้ได้การเลยวะ
สูงสุด
จวน วิจัยน้ำวะ
บ่เปลี่ยน หัวหน้าเราถามหาผมอยู่พี่
โอ้ต้องวิจัยเองก่อน
ปลายังหลาย
เข้าปากเอง
ต้องไปเองก่อน
แกนี่ยังหลายเลยนี่คันเอาเฮอะขึ้นได้เบิดนี่
จะไปผู้อื่นวิจัย
มันเป็นรอบอยู่หั่นน่ะ ได้อีก
น้ำเหนียวเขาที่ผสม
เดี๋ยวน้ำเปล่าเลย
กินน้ำไหมกินน้ำจะกินน้ำอีกไหม
ไม่
กินน้ำก็กินแต่น้ำตัวเนาะ
น้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็น
โอ้กินน้ำร้อนบ่
น้ำร้อนกับน้ำเย็นเนี่ยครับ
หน้านี้ไป
โอ้ได้การเลย เอียงก็ เจ้ากระทรวงอาบน้ำ
แต่ราคาน้ำมันต้องของแท้นี่แหละต่อย่อเนาะ
มันมีกะละมังมาเทบ่
สันดูลูกพี่สัน
เบิดละเช้า
แพ้ตากแดดไปทอดวันนี้โอ้คักขนาด
เลยต้มต้มยำ
ได้การเลยได้การเลยต้อม
ปลาบูครับปลาบู
โอ้หน่อยเนาะพี่เซ้งเนาะ อันนี้สองของไม่ให้
เรากินด้วยเรา
เอาแตะไทยอันนี้ค่ะ
เอ็กซ์แซ่บนะเอ็กซ์แซ่บผมว่าแล้วกินแซ่บ ยันยันยัน คุยตำหุ่งเนี่ยโว้ย มันก็สวรรค์บ้านนาอยู่ไหนแล้วล่ะเนี่ย
เฮ้ย